ผ่าธุรกิจเค เคลวิน ธีรวัฒนานนท์หวานใจมิน พีชญาทำอะไรถึงได้เป็นไฮโซ เค เคลวิน ธีรวัฒนานนท์แฟนหนุ่มของมิน พีชญาวัฒนามนตรีนักแสดงสาวชื่อดังเป็นอีกคนหนึ่งที่เรามักจะเห็นทั้งคู่ออกงานร่วมกันเสมอ เค เคลวินเป็นบุคคลที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เพราะเขาทำงานให้บริษัทด้านบริหาร จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง พร้อมสินค้าตกแต่งบ้านครบวงจรที่ขอนแก่น นอกจากงานประจำแล้ว เค เคลวินยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย เค เคลวินมีธุรกิจอะไรบ้าง เซนุมันนี่ตรวจสอบข้อมูลจากครีเดนดาต้าจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรพบว่า เค เคลวิน ธีรวัฒนานนท์เป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่งและถือหุ้นหนึ่งรายการ มูลค่าหุ้นทั้งหมด 54,459 บาท บริษัทที่เค เคลวินเป็นกรรมการคือบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัด บริษัทนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 เค เคลวินถือหุ้นจำนวน 1,000 หุ้น 50.00% มูลค่าหุ้น 54,459 บาท และมีนางสาวมิน พีชญาเป็นกรรมการร่วมด้วยและถือหุ้นจำนวน 980 หุ้น 49.00% มูลค่าหุ้น 53,370 บาท บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ ซึ่งมิได้จัดประเภทไว้ในที่อื่น ปัจจุบันทุนจดทะเบียน 200,000 บาท ผลประกอบการของบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัดเป็นอย่างไร ผลประกอบการย้อนหลังของบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัดมีดังนี้ ปี 2565 รายได้ 11,575 บาท ขาดทุน 74,651 บาท ปี 2566 รายได้ 2,398 บาท ขาดทุน 16,431 บาท ปี 2566 สินทรัพย์รวม 141,000 บาท หนี้สินรวม 32,082 บาท มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับธุรกิจของเค เคลวิน บางคนมองว่าผลประกอบการของบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัดไม่ค่อยดี อาจจะเพราะบริษัทเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ หรืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆ บางคนมองว่าเค เคลวินอาจจะมีธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ได้เปิดเผย ทำให้เขามีรายได้มากพอที่จะใช้ชีวิตแบบไฮโซ หรืออาจจะได้รับเงินช่วยเหลือจากครอบครัว สรุป เค เคลวินเป็นบุคคลที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เขาทำงานให้บริษัทด้านบริหารจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง พร้อมสินค้าตกแต่งบ้านครบวงจรที่ขอนแก่น นอกจากงานประจำแล้ว เค เคลวินยังมีธุรกิจส่วนตัวคือบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัด บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ ซึ่งมิได้จัดประเภทไว้ในที่อื่น ผลประกอบการของบริษัทมานาฮาร์ดเมดจำกัดไม่ค่อยดี แต่เค เคลวินอาจจะมีธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ได้เปิดเผย ทำให้เขามีรายได้มากพอที่จะใช้ชีวิตแบบไฮโซ